นี่ครับทุกคน หนึ่งตัวครับ นี่ครับทุกคน นี่ครับทุกคนกุ้งหนึ่งตัวครับนี่ครับ เสียงกระทุ้งอยู่ครับ อุ้ย ตัวนี้ ปลาอะไรไม่ทราบครับ นี่ทุกคน ปลานี้มีพิษนะครับพิษใช้ได้เลยนะครับ ปลาขี้เกงนะครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมา วางอวนนะครับ ผม เราจะมาวางปลากระบอกกันครับ เนี่ย วันนี้นะครับ ขนาดตามันก็ประมาณ นี่ครับ3 เซนติเมตรนะครับ เราจะมาวางปลากระบอกกันครับในนี้นะครับไม่ทราบว่าจะมีตัวไหมครับ แต่เห็นวิ่งอยู่นะครับไม่รู้ตัวเล็กหรือตัวใหญ่ เราจะมาลองวางกันดูครับมันจะมีไหม ไม่ทราบว่าน้ำจะลึกไหมครับผมก็ไม่เคยลงมาครับในนี้ นี่ครับ คูยาวไปครับ ผมก็จะผูกหูนี้ไว้ก่อนนะครับ ผมก็จะวางซิกแซกไว้นะครับ ไปฝั่งโน้น แล้วก็ซิกแซกมาฝั่งนี้ ไม่ทราบว่าน้ำจะลึกไหมครับ ตอนนี้ น้ำไม่ลึกนะครับทุกคน น้ำตื้นกว่าที่คิดโอ้ไม่ตื้นครับทุกคน ตรงนั้นเป็นคันนาครับ ลึกเกินครับทุกคน <laughs> เราจะวาง แนวยาวไปเลยนะครับ เพราะผมข้ามไปไม่ได้นะครับมันลึกเกินครับ มาคนเดียวด้วยครับ ฝั่งนี้ก็ลึกครับ กุ้งเยอะครับทุกคน เป็นลูกปลา หลังขาว น่าลูกปลาหลังขาวครับเยอะกระโดดตัวเล็กๆที่เขาเอาไป ตากแดดและทำเป็นปลาแดดเดียวครับตัวเล็กๆ เยอะครับกระโดดเยอะ นะครับน่าจะปลากระบอกครับติดหนึ่งตัวแล้วครับแต่ไม่รู้ตัวเล็กตัวใหญ่ครับ ลึกใช้ได้เลยครับทุกคน เดี๋ยวผมดักเสร็จแล้วผมจะโอ้ มันลึกครับทุกคน ครับประมาณคอมัน ใช้ได้แต่นี่ ไม่มิดครับทุกคน ถ้ามิดหัวคงไม่ดีนะครับ โทรศัพท์เปียกหมดแน่ครับ ติดอยู่บ้างแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้ แต่ไม่ทราบว่าจะติดปลาอะไรบ้าง แต่ขากลับผมจะ ให้ดูนะครับว่าจะติดปลาอะไร แล้วเราจะวางทิ้งไว้สักพักแล้วเราก็จะมาลงมาดูเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ผมก็จะดักทะเยงนะครับตอนตรงนี้มันไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะครับไม่เหมือนตรงโน้น ลึกเกินครับลงไม่ได้ครับ ว่ายน้ำเป็นครับแต่ว่า ผมมาคนเดียวมีกล้องคาดหัวไว้ เดี๋ยวมีกล้องแล้วจะลำบาก ถึงมันจะกันน้ำแต่ ผมกลัวมันจะกันน้ำออก ไม่ได้กันน้ำเข้ากันน้ำออก ตรงนี้ก็เริ่มลึกนะครับทุกคน โอ้ยมิดหัวครับทุกคน ดูบางไตริมไปดีกว่านะครับ ทุกคนข้างนอกครับ เดินริมไปดีกว่าครับตรงกลางมันลึกเกินครับ ผมไม่ได้เอาถุงมาด้วยครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไปโอ้ยตรงนี้ก็ลึกเดี๋ยวผมจะขึ้นไปเอาถุง แล้วก็ จะไล่อวน ไล่อวนดูอวนนะครับภาษาใต้เรียกว่าไร่ คนแถวบ้านผมเขาเรียกไร่อวนไร่อวน ผมจะ ดูอวนมาเลยเดี๋ยวน่าจะติดบ้างแล้วนะครับแต่ไม่รู้ทราบว่าตัวเล็กตัวใหญ่หรือปลาอะไร แต่น่าจะติดบ้างแล้ว นะครับผมข้ามไปฝั่งโน้นไม่ได้นะครับลึกเกินครับ ถ้า ลึกเกินครับไม่มิดหัวครับ ถ้าไม่มีกล้อง คงจะข้ามไม่ได้ครับตอนนี้ มีกล้องอยู่เลยข้ามไปยาก เดี๋ยวกล้องจะเปียก น้ำเค็มด้วยนะครับทุกคน ถ้าน้ำจืด ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ครับน้ำเค็ม นี่ครับเราจะไปดูกันครับ เราจะถุงแขวนคอครับ ไปดูกันครับมันจะมีปิดปลาอะไรไหม น้ำลึกครับน้ำมันลึกสวยเลยครับได้ ดักเนี่ยทะเยงดักทะเยงมุมไปนะครับ อันนี้ผม ก็ไม่กล้าทะเยงไป นี่ ครับบ้านผมเรียกปลากั้งลายนะครับปลาข้างกั้งลาย กินได้ครับแต่เป็นนิ่มตัวเล็กครับ ไปครับแทงผม นี่ครับทุกคนลูกปลานิลครับ ปลาครับ ทุกคน ปลากระบอกครับทุกคน ตัวไม่ใหญ่นะครับเนี่ย ทุกคนมีกุ้งนะครับทุกคนกุ้งครับ นี่ครับกุ้งหนึ่งตัว กุ้งขาวนะครับ กุ้งขาวครับ นะครับ จะไปไปแล้วครับ ยังครับยังครับยังอยู่ครับ นี่ครับปลากระบอกอีกหนึ่งตัวครับ ตัวไม่ได้ใหญ่นะครับ นี่ทุกคน ปลากระบอกครับ นี่ปลา แป้นนะครับ ที่อื่นเรียกปลาอะไรผมไม่ทราบครับบ้านผมเรียกปลาแป้น นี่ครับอีกหนึ่งตัวครับปลากระบอกครับทุกคน นี่ครับ นี่ปลาที่เราต้องการครับปลากระบอก นี่ทุกคน ตัวไม่ได้ใหญ่นะครับ ประมาณใหญ่กว่าหัวแม่มือ เสียงกระทุ้งอยู่ครับ อุ้ย ตัวนี้ ปลาอะไรไม่ทราบครับ โอ้โห ลึกครับคนล้ม ลูกปลานิลเนี่ย เดี๋ยวปลากระบอกก่อนครับเจอปลากระบอกหนึ่งตัว คนนี้ครับ ครับปลากระบอก ได้สัก10 ตัว 20 ตัวนี่ก็ได้แกงแล้วนะครับ นี่ครับทุกคน สวยอยู่นะครับ ปลากระบอกครับ กุ้งเยอะนะครับคุณแต่มันไม่ค่อยติดนะครับทุกคนตัวนี้สวยนะครับ เสียดายครับปลากระบอกครับ นี่ครับทุกคน นี่ครับ แสดงว่ามีนะครับ มีอยู่นะครับปลากระบอกเพราะผมวางเสร็จผมก็มาดูเลย นี่คุณ ปลานี้มีพิษนะครับพิษใช้ได้เลยนะครับ ปลาขี้เกงนะครับบ้านผมเรียกปลาขี้เกง ตัวใหญ่นะครับปลานี้แต่นี่มันลูกมันอยู่ จริงๆตัวฝ่ามือนะครับกินอร่อยครับมีพิษครับ แทงเข้าไปแล้วเจ็บเลยครับ ปล่อยมันไปครับ นี่ครับทุกคน ปลากระบอกอีกหนึ่งตัวครับทุกคนนี่ครับ นี่ครับทุกคนได้หลายตัวอยู่แล้วครับ 4-5 ตัวแล้วนะครับ นี่ครับทุกคน อีกหนึ่งตัวครับ นี่ครับทุกคน สวยจังครับตัวนี้ เดี๋ยวผมก็จะ ขึ้นไป นั่ง รอสักพัก นี่ครับทุกคนอีกหนึ่งตัวครับ นี่ครับ จะขึ้นไปรอสักพอนั่งสักพักนะครับ พอมัน กะให้มันติดสักครึ่งชั่วโมงประมาณนั้นแล้วผมก็จะมาดูอีกเลย จะมาดูพร้อมกันนะครับ ว่าจะติดอีกไหม ปูดำก็มีครับในนี้ แต่ช่วงนี้มันไม่ใช่หน้าปูดำนะครับ มันเป็นช่วงนี้ช่วงมรสุมครับปูดำมันหมดนะครับช่วงนี้ไม่รู้ไปอยู่ไหนหมดนะครับ อีกประมาณ 2-3 เดือนนะครับถึงจะมีปูดำอีก ช่วงนี้เรามาทำอย่างอื่นก่อนนะครับนี่ครับอีกหนึ่งตัวครับ นี่ครับทุกคนหนึ่งตัวครับปลากระบอกครับ นี่ครับ นี่ครับทุกคน 1 2 3ได้ประมาณ 8-9 ตัวนะครับทุกคน จะขึ้นไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวสักพักเราจะมาดูกันนะครับ นี่ครับทุกคน ประมาณเกือบ10 ตัวแล้วนะครับ ดักไปแป๊บเดียว นี่ครับทุกคน อาจจะดูยากนะครับถุง นี่นะครับ ใช้ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวอีกสักพักเรามาดูกันครับ ว่าจะติดอีกไหมครับ ตอนนี้ก็ได้เวลามาดูอวนกันแล้วนะครับ น้ำขึ้นมาเยอะเลยครับนี่ครับ ที่ผมมาวางไว้เมื่อกี้น้ำยังมีแค่อยู่ในร่องนะครับเป็นร่องคูนะครับตอนนี้น้ำขึ้นมาเต็มเลยครับ น้ำมันจะลึกครับลึกกว่าเดิมใช้ได้ครับ นี่ครับมาดูครับอวน เมื่อกี้ตอนที่วางก็ได้เป็นประมาณ10 ตัวนะครับปลากระบอก เดี๋ยวเรามาดูครับว่าจะได้ เพิ่มอีกไหมครับ ยาวไปนู่นนะครับ จะเริ่มดูจาก ฝั่งนี้ไปนะครับ ฝั่งนู้นน้ำลึกครับไม่รู้จะ มิดหัวอีกไหม มาดูกันครับทุกคนผมจะยกจาก ฝั่งนี้ไปดีกว่านะครับดูง่ายกว่าครับ ปลานิลครับลูกปลานิลครับตัวเล็กครับ ปล่อยครับ นี่ครับทุกคนกุ้งหนึ่งตัวครับ นี่ครับกุ้งครับ ใส่ไปครับ นี่ครับปลากระบอกครับทุกคน นี่ครับสิ่งที่เราต้องการ ปลากระบอกนี่จะปลดง่ายหน่อยนะครับ นี่ครับทุกคน นี่ครับ หนึ่งตัวครับ นี่ครับทุกคนกุ้งครับกุ้งเยอะใช้ได้เลยครับ ตัวก็ไม่เล็กนะครับกุ้งนี้ กุ้งขาวครับตัวมันก็ประมาณนี้นะครับ ใหญ่แล้วมันก็ประมาณนี้ครับกุ้งนี้มันตัวไม่ใหญ่ ถือว่าไซส์เกือบโตเต็มที่แล้วครับของกุ้งนี้ นี่ครับกุ้งเยอะครับทุกคน นี่กุ้งอีกแล้วครับ นี่ไม่รู้อะไรกินมาแล้วครับ น่าจะเป็นปลาครับ ในปลาข้างลายนะครับที่กินมันนี่ครับทุกคนปลากระบอกครับ ข้างหลังก็เสียงติดอยู่นะครับไม่รู้ทราบติดปลาอะไร นี่ครับปลากระบอกครับเดี๋ยวผมจะไปดูด้านหลังนะครับ เสียงมันติดอยู่ไม่ทราบมันหลุดไปหรือยังนะครับ ยังอยู่ครับทุกคน เป็นปลากระบอกครับนี่ครับทุกคน เพิ่งมาติดครับนี่ครับทุกคน นี่ครับ กุ้งอีกแล้วครับทุกคน กุ้งเยอะอยู่ครับทุกคนในนี้โอ้ยจะไปครับนี่ครับกุ้งขาวครับ นี่ครับทุกคน ปลากระบอกครับ หนึ่งตัวครับ นี่ครับ นี่ครับทุกคนผลงานของวันนี้นะครับนี่ครับ ปลากระบอกครับ ประมาณ20 กว่าตัวได้นะครับ กุ้งก็ติดมาหลายตัวเหมือนกันครับ กุ้งหลายตัวเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ปลากระบอกมัน20 กว่าตัวนะครับ ครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ